โปรแกรมถ่ายทอดสด วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสาม สค หกสิบแปด เช็คโปรแกรมการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศึก volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ วี บี Women S World Championship สองพันยี่สิบห้า จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบสอง ทีมแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมเพื่อหาทีมอันดับ หนึ่ง และ สอง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งประเทศไทยรับหน้าที่เจ้าภาพโดยมีเซอร์เบียเป็นแชมป์เก่า การแข่งขันจัดขึ้น สี่ เมืองหลักได้แก่กรุงเทพมหานคร นครราชสีมาเชียงใหม่และภูเก็ตโดยในรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศจะใช้สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเป็นสังเวียนหลัก โปรแกรม volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมา กลุ่ม E สิบหก นาฬิกา แคนาดาพบบัลแกเรีย ถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตุรกีพบสเปน ศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ กลุ่ม F สิบหก นาฬิกา โดมินิกันพบโคลอมเบีย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที จีนพบเม็กซิโก ถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร กลุ่ม H สิบเจ็ด นาฬิกา ญี่ปุ่นพบแคเมรูน ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เซอร์เบียพบยูเครน ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ต กลุ่ม G สิบเจ็ด นาฬิกา เยอรมนีพบเคนยา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โปแลนด์พบเวียดนาม